ตกนรกทั้งเป็น กรรมของคนเจ้าชู้ ที่ไม่ต้องรอชาติหน้า คนเจ้าชู้นั้นเกิดได้ทั้งชายและหญิง กิเลสนั้นไม่จำกัดเพศ ไม่จำเป็นว่าผู้ชายต้องมักมากกว่าผู้หญิง มันไม่เสมอไป เพราะสิ่งที่ให้เกิดความเจ้าชู้ไม่ใช่เพศ แต่เป็นกิเลส ลักษณะที่เห็นได้ทั่วไปสำหรับกิเลสของคนเจ้าชู้คือความโลภ อยากครอบครอง อยากเสพมากกว่าที่ควรจะเป็น อยากมีมากกว่าคนอื่น อยากสะสม อยากอวด เป็นต้น จึงเกิดสภาพของความเจ้าชู้ขึ้น เพราะไม่รู้จักคำว่าพอ คำว่าพอนี้ไม่ใช่คิดเอาแล้วมันจะพอเพียงได้ กิเลสมันไม่ได้ มันไม่ยอม มันจะหิวโหยหา และออกไปสร้างความเจ้าชู้ และจะรู้ตัวว่าเป็นสิ่งไม่ดี ไม่ควรทำ แต่คนเจ้าชู้กลับไม่สามารถหักห้ามใจตัวเอง ไม่ให้ไปเสพสิ่งที่ไม่ควรได้ ซึ่งเขาหรือเธอเหล่านั้น ตกอยู่ในกิเลสที่หนา จนแทบมองไม่เห็นแสงสว่าง แม้ว่าคิดจะหยุดเจ้าชู้ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะกิเลสมันสั่ง กิเลสชั้นแรกของคนเจ้าชู้คือ นักสะสม กลัวสูญเสีย กลัวไม่ได้เสพ กลัวขาด กลัวไปหมดทุกอย่าง แต่ภาพแบบนี้เราจะไม่ได้เห็นกัน เพราะเขาหรือเธอนั้นจะกลบมันไว้ด้วยความมั่นใจ ภาพลักษณ์ของคนเจ้าชู้ จะไม่แสดงความอ่อนแอ แต่จะเห็นในลักษณะของการบำรุงบำเรอกิเลสคนอื่น ทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อการให้ตัวเองได้มาสะสม ได้มาเสพนั่นเอง ถ้าคนไม่เจ้าชู้ ก็จะไม่ต้องบำรุงบำเรอกิเลสคนอื่น ไม่ต้องพูดคำหวาน ไม่ต้องหยอกล้อ ไม่ต้องส่งสายตา ไม่ต้องดูแล ไม่ต้องเอาใจ เพราะไม่ได้หวังอะไร ไม่หวังจะเสพอะไร คนเจ้าชู้บางคนสร้างพฤติกรรมสุภาพบุรุษ เสียจนกลายเป็นสามัญ คือดูแลเอาใจใส่ทุกคน แต่สุดท้าย เขาก็ทำเพื่อจะเลือกคนที่เขามาเสพอยู่ดีนั่นเอง ถือว่าเป็นคนเจ้าชู้ที่เก่ง เก่งในเรื่องของการสนองกิเลส ความแนบเนียนในการสร้างความเชื่อมั่นให้คนอื่น เห็นว่าตนไม่มีกิเลส ตนจริงใจ นี่คือลักษณะของคนเจ้าชู้ มันจะหลอก ซ้ำหลอกซ้อนในตัวเอง แล้วหลอกคนอื่นไปด้วยในตัว พอเหยื่อหลงเชื่อ ก็ค่อยๆตามไปกิน ก็ยังไม่สาย คนเจ้าชู้มากก็จะมีวิธีการให้ได้มาซึ่งการเสพมาก แนบเนียน น่าค้นหา น่าหลงไหล ดูอบอุ่น เหมือนใบมีดโกน เคลือบน้ำผึ้ง ถ้าใครเผลอหลงไหลในรสน้ำผึ้งสุดท้ายก็จะโดนใบมีดโกนบาด ยิ่งถ้าเจ้าชู้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งบาปมากเท่านั้น ยิ่งชั่ว ยิ่งเก่ง ยิ่งเสพ ก็ยิ่งใกล้นรกมากเท่านั้น คนเจ้าชู้มือใหม่อาจจะมีวิธีการที่ไม่แนบเนียน แต่เมื่อไหร่เขาได้เรียนรู้ผ่านวันผ่านเดือนผ่านปี เขาอาจจะกลายเป็นนักเจ้าชู้ตัวฉกาจก็ได้ เพราะกิเลสสอนเราให้ชั่วเสมอ ชั่วล้ำลึก ชั่วซับซ้อนซ่อนเงื่อน ชั่วดูดี เมื่อเราเสื่อมจากธรรมะ และนำพาชีวิตด้วยกิเลส เราจะเป็นคนที่สามารถทำชั่ว หรือเจ้าชู้ได้อย่างแนบเนียน เราจะมีเหตุผลมากมายในการเจ้าชู้ เราจะยินดีในการเจ้าชู้ และลงไปว่าการเจ้าชู้นี่แหละคือคุณค่าของชีวิต การได้เสพ การได้มีคู่ครองมากนี่แหละคือสิ่งที่น่าสรรเสริญ ทั้งที่จริง ลักษณะที่มีคู่ครองหลายคน มั่วกันไปมั่วกันมานั้น สัตว์มันก็ทำได้ ไม่เห็นมันจะน่าภูมิใจตรงไหน จริงๆแล้ว รากลึกของความเจ้าชู้นั้นเกิดจากอนัตตา เกิดจากความมีตัวตน อยากให้คนยอมรับ อยากให้คนเห็นคุณค่า อยากให้คนเห็นว่า นี่ไง มีคนสนใจฉันมาก ถ้าฉันทำให้คนเสพฉันได้มาก ฉันเสพคนอื่นได้มาก ยอมรับฉันสิ ดูฉันสิ ฉันเป็นที่นิยม ฉันเป็นอัตตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยโลกธรรม หลงในลาภ ยศ สรรเสริญ โลกียสุข เป็นชั้นกิเลส ชั้นหยาบที่ทำให้คนหลงไปในกามเมถุน และเรื่องอบายมุขอีกมากมาย ลักษณะเด่นของคนเจ้าชู้คือ มักทำตัวให้เป็นที่น่าสนใจ ให้เป็นคนที่น่าคบหา ทั้งในทางเปิดเผยและไม่เปิดเผย กลยุทธ์ในการได้มาซึ่งการครองใจคนอื่น มีมากมายนับไม่ถ้วน แต่สรุปรวมได้ว่าการสนองกิเลสคนอื่น จนเขายอมมาเสพสมใจ หรือสมสู่กันนั่นแหละ เหมือนกับสัตว์ที่เวลาหาคู่ก็ต้องพยายามทำตัวเองให้เด่น พยายามทำตัวเองให้แข็งแรง มนุษย์ที่เจ้าชู้ก็ไม่ต่างจากสัตว์สักเท่าไหร่นัก จะบอกกันตรงๆ ก็คงจะแย่กว่าสัตว์ เพราะสามารถทำชั่วได้มากกว่า ไปกระตุ้นจิตคนอื่นได้มากกว่า ทำร้ายจิตใจคนอื่นได้มากกว่า ทำให้เกิดทุกข์ เกิดบาป เกิดกรรมชั่วได้มากกว่า เรามาดูกรรมที่เขาจะได้รับกันดีกว่า ขุมที่หนึ่ง ทำให้เกิดทุกข์ทางใจ ผลจากการกระทำที่ตั้งใจคบชู้ ผิดผัวผิดเมียคนอื่น ส่งผลให้คุณมีความทุกข์หม่นหมองทางจิตใจ พบเจอแต่ความสุขที่ไม่แท้จริง เนื่องจากมีสามัญสำนึกที่ไม่มากพอ ยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้ จึงกลายเป็นคนสะสมบาปสะสมความเศร้าของฝ่ายที่สูญเสียเอาไว้ ขุมที่สอง ทำให้เกิดทุกข์ในชีวิต การผิดศีลข้อที่3 กาเมสุมิจฉา จะทำให้ชีวิตพบแต่อุปสรรค ทั้งทางใจและทางกาย ทำมาหากินก็ติดขัด เงินทองเข้ามาก็หายไป มีความสุขได้ไม่นาน ก็ต้องตรอมใจอยู่กับความทุกข์ที่กระทำ เปรียบดังคำที่ว่า กรรมติดจรวด ขุมที่3 พบรักที่หลอกลวง แม้จะเกิดมาพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาและมีฐานะที่ดี แต่ถ้าคุณผิดศีลข้อ3 กรรมนั้นจะส่งผลให้คุณไม่เจอกับรักแท้ พบเจอแต่คนหลอกลวงอยู่รอบข้าง วิบากกรรมจะตามติดตัวคุณไป เพราะผลจากการทำลายครอบครัวและความรักของคนอื่น ขุมที่4 เกิดความทุกข์จากความระแวง เมื่อเป็นฝ่ายที่ผิดลูกผิดเมียคนอื่น ทำลายความรักครอบครัวของคนอื่น ย่อมทำให้เกิดความระแวงในจิตใจ กลัวว่าจะมีคนคิดร้ายกับตน ตามมาทำร้ายตน ผลกรรมนี้อาจไม่เห็นได้ด้วยตา แต่ลึกๆเหมือนตกนรกทั้งเป็น ขุมที่5 เกิดกรรมส่งต่อ ในความเชื่อของคนโบราณว่าไว้ พ่อแม่สร้างกรรมอะไรย่อมตกทอดถึงลูกหลานของตนเอง เมื่อทำสิ่งไม่ดี ตั้งใจจะผิดลูกผิดเมียคนอื่น กรรมนั้นจะตามสนองให้ชดใช้กับคนที่รัก ไม่เร็วก็ช้า แต่จะเกิดขึ้นให้ได้ชดใช้แน่นอน เป็นยังไงกันบ้าง ไม่มีใครหรอก ที่ทำกรรมไว้ และจะไม่ได้รับกรรมนั้น เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังคิดจะทำ หรือทำอยู่ คิดให้แน่ใจอีกทีนี่นะครับ การที่เราทำลายความรักของคนอื่น เราจะไม่มีวันพบกับรักแท้ แน่นอน